สวัสดีค่ะ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจบุญท่านเมตตาแม่กิ่งกับลูกๆค่ะ ท่านได้ สั่งทรายแมวกับบ้านแม่อ้อมให้กับแม่กิ่งค่ะ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณนาแล้วก็สามีมากๆเลยนะคะ แม่กิ่งก็ขอให้คุณนากับสามีมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ท่านคิดทำสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ทรายแมวนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยค่ะ แล้วก็บ้านเราก็ใช้เปลืองมาก เพราะว่าเด็กๆเขาจะ อยู่กันเยอะเนาะ พอเด็กๆอยู่กันเยอะก็จะใช้เปลืองมากๆค่ะ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณหนามากๆเลยนะคะ และนี่ก็เป็นอีก สอง ชุดเสื้อผ้ามาส่งค่ะ อันนี้เป็นชุดของคุณหมอกับภรรยาท่านสั่งมาให้หลานค่ะ น่าจะเป็นของสตูลกับสตังเพราะดูจากไซส์แล้ว แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณตาคุณยายหมอมากๆนะคะ เป็นชุดที่น่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไว้แม่กิ่งมีเวลาแม่กิ่งจะใส่ให้ทั้งสตูลแล้วก็สตังค่ะ แต่ก็ดูชุดแล้วน่าจะใหญ่อยู่ค่ะ ใส่เข้าไปน่าจะหลวมอยู่ เดี๋ยวก็จะลองดูอีกทีนึงค่ะ เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยค่ะ แม่กิ่งก็ขอกราบขอบพระคุณมากนะคะ แม่กิ่งพาดูแม่ทองมาค่ะ แม่ทองมาฟินกับตำแยแมว ดูเกือกกิ้งอยู่ในโอ่งในอ่าง อุ้ยลีลาลีลา มันฟินมากเลยแม่ ดู <laughs> ดูท่าของทองจันทร์ <laughs> จะเข้าไปนั่งกินดีๆก็ไม่เข้านะลูกเออนั่นแหละนั่นแหละเข้าแบบนั้นแหละลูกโอ้ยแต่ละคน พอดีวันนี้ให้เด็กๆกินตำแยแมวกันค่ะ ให้เด็กๆกินตำแยแมวก็กินกันเสร็จแล้ว ส่วนที่เหลือ ก็มาให้นั่งฟินกันอยู่ตรงนี้ค่ะมุมนี้สำหรับแม่ทองมากับแม่กับทองจันทร์ แม่ลูกเขา ถูเข้าไปถูเข้าไป ความน่ารักของแม่ลูกเขาค่ะ สวัสดีครับสตังมาสวัสดีตามเคยครับ ส่งเสียงทักทายแม่แม่ FC อะลูกฮะ ส่งเสียงทักทายครับ ได้ยินเสียงไหมคะ <laughs> สตังน้อยของเราโอ้อยู่รอดใต้ท้องช้าง ดูซิดูซิ เดี๋ยวอีกหน่อยก็โตทันพี่เขานั่นแหละลูกฮะ แต่น่าจะไม่เท่าพี่เขาหรอกค่ะเพราะว่าน้องจะหุ่นจะ แขนขาจะไม่ค่อยยาวกลุ่มนี้ ต้องลูกแม่ทองอำไพเนี่ยค่ะ แขนขาจะยาว รุ่นนี้โตมาก็จะเหมือนกันกับพี่ทองหยิบทองหยอด แล้วเดินตามพี่เขาทำไมอะลูกฮะเดินตามพี่เขาต้อยๆเลย ดูนะคะทองหยอดเขาจะไม่ค่อยเอาน้องเท่าไหร่ค่ะ เท่าที่แม่กิ่งสังเกตน้องจะไม่ค่อยเล่นกับน้องไม่เหมือนพี่ทองก้อน พี่ทองก้อนนี่จะเลี้ยงน้องดีมาก อ่ะแล้วคนสวยทำอะไรล่ะลูกฮะ ชะตูนเนี่ย ชะตูนน้อยเนี่ยอุ้ยคนสวยนับวันยิ่งสวย มี FC บางท่านก็คอมเมนต์มาพูดถึงตอนที่สตูลน้อยของเราเนาะตอนนั้นที่กำลังเป็นพุงโลก้นป่องอยู่ เป็นเด็กที่ประเภทพุงโลก้นป่องเป็นกบเป็นเขียดบ้างละที่แม่กิ่งให้ฉายาไป แต่ทุกวันนี้ค่ะ ดูนะคะไม่มีเขาโครงตรงนั้นเลยเดี๋ยวนี้สาวน้อยเอวบางร่างน้อยค่ะ นับวันยิ่งสวย ง่วงเหรอลูกฮะเมื่อคืนแม่กิ่งให้อยู่ข้างนอกกันทั้งคืนเลยค่ะไม่ได้ให้เข้ากรงเลย พอออกจากห้องนอนก็ให้เขาอยู่ข้างนอกกันเลย คงจะเล่นกันนะคะเล่นกันไม่หลับไม่นอนกัน นอนอาจจะมีบ้างนิดหน่อย ก็เริ่มจะง่วง ขนสตูลนิ่มมากเลยค่ะ ใครได้อุ้มได้กอดน้องนี่จะหลงไหลเลย ใช่ไหมลูก ดูมือเท้าสิเนี่ย มือเท้าใหญ่มากเลยต้องรอให้น้องเป็นสาว เต็มตัวค่ะแล้วเราเข้ามาดูอีกทีนึงว่าจะสวยงามแค่ไหน แม่ๆคอยติดตามหนูนะคะคอยติดตามดูพัฒนาการของหนูนะคะโตมาหนูจะสวยแค่ไหนนะลูกนะ เท่าที่แม่กิ่งสังเกตหนวดสตูลนะคะ หนวดน้องมีเหมือนโดนตัด ตั้งแต่แรกๆแล้วค่ะ หนวดเหมือนโดนตัดหนวดน้องจะไม่ได้ยาวแบบยาวทั้งหมดมีบางเส้นที่โดนถูกตัดไป ไม่รู้ว่าน้องถูกโดนตัดตอนไหน คนสวยของเรานิ่งนานโอ้ใครมาดึงเสื้อแม่ ใครมาดึงเสื้อแม่ ใครดึงเสื้อแม่ลูก เมื่อคืนพากันบุกห้องนอนแม่สองสอของเรา บุกห้องนอนแม่ตอนตีอุ้ยใครเอาหางมาปิด หางมาปิดค่ะทองทวี คู่ปรับพี่น้องเขา พอมาใกล้กันก็เล่นมวยปั้มเลย คู่นี้ก็ไม่เบาค่ะสองพี่น้อง มวยปั้มตลอดเหมือนกัน แยบกัน เด็กๆบ้านแม่กิ่งก็จะมีแต่แบบนี้ค่ะ สามกุมารนี่ก็จะเล่นกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งของเขา มีเล่นมวยปั้มกันเป็นครั้งคราว แล้วก็คู่นี้ก็จะมี เหมือนกัน แต่ตอนนี้ ดูท่านั่ง ท่านั่งซะก่อนครับ ท่านั่งของพี่ทองอินกับสตางค์ครับ ตอนนี้บ้านแม่กิ่งก็ขาวโพลนเต็มบ้านเลยค่ะ เน่เน่เน่อยากกิเลกันลูกขู่กันพี่ทองก้อนมีเสียงใส่แม่ทองมา ข้างบนนี่ก็เหลือเกินจริงๆพ่อทองพูนค่ะให้ดู กระโดดขึ้นมาเสียงดัง ทองมั่นก็ตกใจ พ่อตัวดีเนี่ย ไม่กลัวใครเลยนะคะทองพูนเนี่ย เป็นเด็กที่ไม่กลัวใคร แล้วคู่นี้จะนั่งอีกนานไหมลูกฮะ เหมือนจะง่วงเหมือนกันสตัง ท่าทางก็น่าจะง่วงค่ะ ดูนั่งหลับตา สตูลก็อยู่ท่านี้นานมากแล้วค่ะ ก็น่าจะเริ่มได้ที่ แม่กิ่งให้ดูนะคะ <laughs> หนีไปนั่งหลับ หนีไปนั่งหลับข้างบนค่ะ เขาจะอย่างนี้ประจำค่ะสำหรับทองหยิบของเรา จะชอบหนีขึ้นไป ขึ้นเองลงเองได้ใช่ไหมลูก ฮะ ผมเก่งแล้วครับผมขึ้นเองลงเองได้แล้วครับ แม่ไม่ต้องช่วยผมครับ ง่วงก็นอนมานอนดีๆสิลูกง่วงนะคะ ดูแล้วเหมือนจะง่วง ลงมานอนดีๆข้างล่างสิลูกข้างล่างเรามีที่นอนเยอะแยะ ฮะ ใครข้างบนใครทะเลาะกันลูก อู้นี่ก็จะเล่นหัวแม่ของมั่นค่ะ ของมั่นเล่นหัวแม่โอ้โอ้โอ้แต่ละคน ลงมาลูกลงมาลงมา ไหนไหนดูท่าลงให้แม่แม่ FC ดูสิ ไหนไหนลงให้แม่แม่ FC ดูหน่อยเร็ว เร็วลงแบบไหนเร็วเวลาลงอ่ะ ฮะ ดูแล้วคงจะรอเขาลงไม่ไหวค่ะเพราะว่าเขาจะอยู่ที่เนี่ยเวลาเขาขึ้นเขาจะอยู่นานมากค่ะ เขาจะอยู่นานเลยแบบนี้ ชอบค่ะเป็นคนชอบความชอบของเขา แล้วเมื่อไหร่ที่ขึ้นไปแล้วจะรู้ตัวไหมว่าพุงตัวเองมันติดอะฮะ นะลูก อ้วนขึ้นทุกวันเนี่ย แล้วถ้าเกิดพุงติดทำยังไง ทองพูน ทองพูนของเรา เกเร เกเรทองเติมค่ะวิ่งไล่ทองเติม เกเรคนโน้นทีคนนี้ทีนะลูกดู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 ทำเป็นหูตั้งใส่พี่ทองหยอดทองหยอด ฮะ มันเก่งซะเหลือเกินเด็กคนนี้เนี่ย ฮะ นอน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 กิน นอนกินตำแยแมวลูกป่ะนอนกินตำแยแมวนะ ลงมาแล้วค่ะ ลงมาก็มาเป็น พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มนอนอ่างใช่ไหมลูกฮะ ลงมาแล้วก็มานอนอ่างเลยครับ